กิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก เปิดเส้นทางการท่องเที่ยว เมืองสี่แคว แม่สอด อุ้มผาง ท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่โรงแรมวัฒนาวิลเลจรีสอร์ท เลขที่ 373 หมู่ที่ 2 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางนิตยา เหลืองสุรภีสกุล นักธุรกิจและผู้ประกอบการโรงแรมวัฒนาวิลเลจรีสอร์ท อดีตสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว ให้การต้อนรับ นางคณิษฐา พุ่มไพศาลชัย รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้นำคณะสมาชิก กิ่งกาชาดอำเภอหนองบัว จำนวน 20 ท่าน ลงพื้นที่ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อศึกษาดูงาน เส้นทางการค้า การลงทุน เพื่อเปิดเส้นทางการท่องเที่ยว เมืองสี่แคว จังหวัดนครสวรรค์ มายังอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด และอำเภออุ้มผาง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทย เน้นย้ำมาตรการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal ในโครงการเปิดเมืองปลอดภัย ร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 มาตรการผ่อนปลนระยะที่ 3 ในวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ในการนี้ได้เที่ยวชมความงามทางธรรมชาติในช่วงฤดูหนาวที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ล่องแก่งอุ้มผางคี ชมน้ำตกทีลอจอ น้ำตกสายรุ้ง เดินป่า มุ่งสู่เส้นทางน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ติดอันดับ1 ใน 6 น้ำตกที่สวยที่สุดในโลก จากนั้นเที่ยวชมถ้ำสีฟ้า มหัศจรรย์สีสันทางธรรมชาติ เที่ยวไร่เตยวันกาแฟ ชมพิพิธภัณฑ์ของโบราณ ตะวันออกตะวันตก ร่วมกราบไหว้ขอพรสิ่งของมงคล ไหว้พระเก้าวัด ที่วัดไทยวัฒนาราม นมัสการพระมหามุนีจำลองจากมันดาเลย์ ประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา กราบไหว้ขอพร พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนตาหวาน องค์ใหญ่ ความยาวประมาณ 40 เมตร ร่วมกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อทันใจวัดไทยสามัคคี กราบไหว้ขอพรเทพทันใจ ท่านเจ้าพ่อพระวอ ในด่านปราการแรกของไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล แก่หมู่คณะ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกกิ่งกาชาดก่อนกลับมารับใช้ประชาชน ในการปฏิบัติหน้าที่ จิตอาสา ออกหน่วยบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข ช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ให้มีคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่สันติสุขที่ยั่งยืนต่อไป และในโอกาสเดียวกันนี้ยังได้ร่วมกล่าวคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับเพื่อนสมาชิก สร้างความรักความสามัคคีให้กับองค์กรและหน่วยงานอีกด้วย
สาธุค่ะ ขอให้สมาชิกมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะสาธุค่ะ